ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีตอนเช้าๆพอไปพี่น้องเลยและเมื่อนี้เป็นมือทีซองที่เฮาอยู่ในป่าหรือว่าไปหาอยู่หากินทุกคนและเมื่อนี้เฮาก็สิได้ออกแต่เสาบ่อนจุดที่ว่าเฮ้าพักนะและก็สิได้ออกไปไปสอบกบมังไห้หรือว่าไปไปจอบเบิกมังไห้ที่ว่าเฮาเห็นแต่โดนนะทุกคนเลย บว์ว่าสิสุกหรือบอตอนเขาไปเตยด้นฮะก็เห็นอยู่แต่ว่ายัางบุสุกแต่ว่าเมื่อนี้เฮาสิได้ออกไปจอบบ้างอีกเพราะว่ามันใกล้นะทุกคนเลยจากจุดที่ว่าเฮาพักไปหากโกมาให้กับประมาณ2กิโลเมตรนี่แหลนะที่ว่าเฮาย่างเอาอะนะทุกคนแล้วเฮาก็ได้ตื่นตั้งแต่4โมงเช้านี่แหละ กะว่าหอดหอกุคกมาให้กับประมาณหาโมงปลายหรือว่าหกโมงเลยทุกคนเลยเอาจังไดกับเบลุ่นมาไปติดตามรับชมน้องกันตอนนี้ก็หกโมงหกโมงจับเลยทุกคนเลยหรือว่าหกโมงเศร้าเฮาก็ได้มาหอดอยู่ที่คกมังไห้เลย มังไห้ไงทุกคนเลยนี่นะสำปูมือพุ่นมีคนขึ้นมาตาคนเน่าแล้วทุกคนเลยนี่นะบอเขาเจ้านั่งอยู่เขเจ้าปัดจนเป็นมาเลยบอนบอนขาเจ้าอยู่ทุกคนเลย Đây cháu mà thả cỏ nào cũng ya Xong giá cháu cháu hết, hết, hết ông Kháu cháu đầy nút bảo tụi con đấy Sống sạch kháu cháu nhìn ông ấy nè, bảo báu cơ đấy Này Sống sạch chẳng màu màu này เพราะว่ามีคนมาท่าก่อเนเฮาเลยมีเสียงนกเข้ามาอยู่ทุกคนนกดํานกดําเขียวๆะนะทุกคนเลยเพราะว่ามันนกเอาสองใบเห็นแต่สองเห็นแต่บนเดียวนะทุกคนทางลน้มในวันนกมาเลยเพราะว่ามันมีใบไม้บังหมดจัดไปแล้วเนิ่นบาททุกคนเลยยิ่งโตก็ะหอบ ตัวหอกันแคบตัวแต่ว่าตัวนึงตัวนึงหงายไปทางมันไปทางไหนเดี๋ยวจะไปเปลีก่อนอย่างยุงงาตัวนี้ทุกคนเลยน่าจะตกลงมาพี่เลยน่าจะตกองเต่านี้แหละทุกคน ออามาแล้วตัวนึงตัวคนะนี้ลูกเป่ายิงพลาดไปแล้วทุกคนนะี้อ้าเสียดายลงปลาดก็เลยยิงพลาดไปลูกเป่าตัวนึง เวลาเก,ก้าโมงนะทุกคนนี่หากันไยิ่งนกสี่ห้าบาทเนี่ยแหละ่ว,ว่าพลาดไปสองบาทนกเปาแล้วก็นกโมุงทุกคนและเฮาก็ะไรสามตัวก็หอกตัวหนึ่งนกดำเขียวดำเขียวสองตัวทุกคนนี่และบันี้เฮาก็สิไดใดออกไปดังไพหรากินข่าก่อนเพราะว่าเฮายังไม่ได้กินขา่าเศร้าทุกคนนี่เดี๋ยวสิบปีนก็หอกก่อน ตอนนี้ปีงกหอกก็เริ่มสุกแล้วทุกคนเลยนี่เดี๋ยวสิออกไปกินข้าวอยู่ที่กุ้งไงก่อนเพราะว่าเอาปีงสุกแล้วสิลงไปกินอยู่กุง้งไ้มาวันนี้กินข้าวน้องันทุกคนเลยนี่ปีงกหอกตัวนี้เจียวข้าวเหนียวทุกคน หลังจากกินข้าแล้วก็สิได้นั่งฐานยิงนกต่อทุกคนเด้กะวาสีแรงๆอย่างใช่ได้กลับเพราะว่าตอนนี้ก็นกกับยังไดบ่หลายทุกคนเด้ยังสิทารอบแรงก่อน บัน,นี้ก็นายพานอีกคนหนึ่งผนมาพอดีมาเจอกันอยู่ที่โกงไห้ทุกคนเลยมันแล้วก็สิทธาได้ยิงนกหน้าฟันนี่แหละเพราะว่าเพิ่นห้ากลมาประมาณ10บโมงนี่และเพิ่นมาเอานกก็เข้ามาบลายมันนี่ท้าก็ได้ยก3สามตัวสี่ตันี่แหละ เรียบร้อยอีงแล้วทุกคนเลยยื่นตัวยิงยุงหาตัวนี้ทุกคนนนาจะตกลงบนเลยเดี๋ยวจะไปเก็บก่อน น,นี้เวลากา14โมงปลายแล้วทุกคนเลยนกกระคุอยเข้ามาไปเลยส่วนนายพานอีกคนนึงนะไปอยู่ทางลุ่ม,มข้างวันอยูเทิงไปเลยเพราะว่าน,น่งตายังนกอยู่ทุกคนเลยให้เราไปอยู่ลุ่มพอแล้ว ตายยิงตกระแต่ส่วนเาอ่ะนั่งอยู่ทั้งวันมึงนกเขากินบ้างให้แต่ว่านกเขาบวรายมื่อีร ีนเวลากา17โมง17โมงปลายนะทุกคนเลยแล้วก็สิดงยจบกคลิปไปชมน,นี้ก่อนโอกาสหนาพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจแรอขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมจนจนจนจบพี่นอ้องขอขอบใจหลายๆ